ครับมื้อนี้ น้องวุ้นเส้น พาพี่พาน้อง มาเฮ็ดบุญพี่น้องมื้อนี้ ลงวัดลงวาทำบุญทำทานส่วนอุทิศส่วนกุศลไปให้ ผู้ล่วงลับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มาเกือบบ่ทันพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ฝนตกพร้อมพี่น้องเอ้ย ก็เลยพาพี่พาน้องมาบ่อยากทัน บรรยากาศดีดีฝนก็ตกสองคืนแหละพี่น้อง สองมื้อสองคืนนะหากมื้อหาแห้งก็แห้งหาบ่แห้งก็บ่แห้งพี่น้อง หากน้ำหลายพี่น้องเอ้ย น้ำก็หลายหลาย มามาเอาบุญน้ำกันพี่น้องมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำกัน หลังจากรับรับศีลรับพรแล้วเรียบร้อย
ไล่เข้าหรือเปล่า
พ่อออกไม่ออกกับพาเดียวกลับบ้านพี่น้อง มาเทน้ำหยาดน้ำหยาง วันนี้วันศีลสิบห้าค่ำพี่น้องเลย มาเทน้ำ ใส่ต้นไม้น้ำหยาดหั่นแหละพี่น้องเลยเฮ็ดตามประเพณีชาวอีสานเฮาหั่นล่ะ ประเพณีชาวอีสานเฮาเพิ่นพาได้เฮ็ดนี่แหละก็พาเฮ็ดนั่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยตามผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ด ญาตินำให้ศีลให้พรให้ผู้ล่วงลับ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็พาเดี๋ยวมาเทน้ำใส่ต้นไม้ เป็นหยังจังเทใส่ต้นไม้ตาเสน่ห์ ตอนสมัยตะกี้มันห่ามันหน้าแล้งเนาะเทใส่ต้นไม้เพราะบ่ให้ต้นไม้ตาย ต้นไม้ได้กินน้ำต้นไม้ก็บ่ตายพี่น้องเอ้ย คน ผู้ล่วงลับก็ได้มารับส่วน บุญส่วนกุศลน้ำ ฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ออกถ่ายข้างนอกบ่ได้ <coughs> ฝนตกถ่ายข้างนอกบ่ได้ก็จะได้ถ่ายแต่แค่นี้นะฮะพี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเลย ออกไปไกลบ่ได้กล้องเปียก <coughs> ครับเอา แต่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วเรียบร้อยหลังจากพ่อออกไม่ออกกลับบ้านแล้วก็ผ้าเดียว อยู่ดีมีสุขเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมอยู่ดีมีแห้งยายเอ้ย ได้รับส่วนบุญกุศล ได้รับบุญนำ อาคลิปนี้ก็ขอจบเลยครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับเด้อฝากซองน้องใหม่นำครับผมน้องวุ้นเส้น มาแล้วครับผมขอบคุณครับ